จังหวัดจันทบุรี มีนโยบายส่งเสริมให้ชุมชนพัฒนาเศรษฐกิจ โดยนำวัฒนธรรมและภูมิปัญญาหัตถกรรมท้องถิ่นมาพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน ดังจะเห็นได้จากการเกิดศูนย์พัฒนาหัตถกรรม การทอเสื่อกกจันทบูรณ์ในหลายชุมชนทั่วจังหวัด ด้วยเหตุดังกล่าวจึงเกิดคำถามว่า ชุมชนมีกระบวนการเรียนรู้ การถ่ายทอดความรู้ของชุมชนที่ต้องใช้ปัจจัยเงื่อนไขต่างๆ ของการประกอบอาชีพอย่างไรบ้าง และมีแนวทางส่งเสริมการออกแบบสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์จากกกของชุมชนอย่างไร ชุมชนบางสระเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ชุมชนที่มีหัตถกรรม ผืนเสื่อจันทบูรที่งดงาม แต่เดิม ชาวบางสระเก้า มีอาชีพด้านการเกษตร ได้เรียนรู้วิธีการทอเสื่อกกมาจากบรรพบุรุษนานนับร้อยปี ยุคแรก ชาวยวนที่อาศัยอยู่แถบโบสถ์คาทอลิก มาพบต้นกกที่ขึ้นในบริเวณหมู่บ้านบางสระเก้า จึงขอตัดเพื่อเอาไปทำเสื่อด้วยการทอมือ ด้วยการใช้กี่กระตุก เมื่อทอสำเร็จเป็นผืนเสื่อก็จะนำกลับมาฝากให้เจ้าของแปลงกก ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นการทอเพื่อขาย ขณะเดียวกัน ชาวบางสระเก้าก็เริ่มเรียนรู้วิธีทอกกจากชาวยวน และถ่ายทอดสืบต่อกันมา จนทุกวันนี้ ช่วง สี่สิบ ปีก่อน นับเป็นยุครุ่งเรืองที่สุด ชาวบางสระเก้า จะนำเสื่อที่ทอได้ นั่งเรือจากคลองบางสระเก้า เข้าแม่น้ำจันทบุรี แล้วนำขึ้นไปที่ท่าเรือตลาดท่าหลวง เพื่อขาย เล่ากันว่ายังไม่ทันขนเสื่อขึ้นจากเรือ ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาแย่งซื้อกันจนหมด การทอเสื่อกก บางสระเก้า นับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมที่ได้รับการพัฒนาจากรูปแบบเดิม ทำไว้ใช้เอง ทำไว้ใช้ในงานบุญ ต่อมาได้พัฒนาให้ตรงความต้องการของผู้ใช้ สามารถสร้างรายได้จากอาชีพเสริม จนกลายเป็นอาชีพหลักของชาวบางสระเก้า จึงจัดเป็นงานหัตถกรรมที่มีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ ด้วยกระแสการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคม จากที่เคยผลิตไว้ใช้เองในครอบครัว ก็เปลี่ยนมาเป็นการผลิตเพื่อจำหน่าย ซึ่งจะต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนารูปแบบหัตถกรรม ให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมและผู้บริโภค จากการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นของชุมชน ตำบลบางสระเก้า อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี พบว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลัก คืออาชีพนากุ้ง ทำการประมง และมีอาชีพเสริมคือการปลูกกก ทอเสื่อกก โดยมีการทำติดต่อกันมาช้านาน จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนสามารถพึ่งตัวเองได้อย่างเข้มแข็ง และยั่งยืน และเป็นแนวทางในการอนุรักษ์สืบสาน และการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสื่อกกต่อไป เราจึงลงพื้นที่สำรวจชุมชน เพื่อหาผู้ร่วมทำวิจัย และจัดประชุมกลุ่มย่อย เก็บรวบรวมข้อมูลจากการประชุมและสรุปผล ทำให้เราได้ทราบว่า การถ่ายทอดความรู้ หัตถกรรม เสื่อกกจันทบูรณ์ของชุมชนบางสระเก้านั้น มีหลายวิธีและสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดความรู้กันเอง ในครัวเรือนในครอบครัว การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิควิธีการในชุมชน การจัดนำหลักสูตรท้องถิ่นด้วยการนำภูมิปัญญา การทอเสื่อจันทบูรณ์ลงไปสู่หลักสูตรโรงเรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างนักออกแบบสื่อสารกับช่างในชุมชน และจากการประชุมทำให้เกิดการเพิ่มเทคนิคกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อีกวิธีคือการสื่อสารเทคนิคกระบวนการทอเสื่อลงในสื่อเทคโนโลยีเป็น คิว อาร์ Code ติดตามผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อีกวิธีหนึ่ง จากพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีจึงทำให้พวกเราคิดงานตัวอย่างต้นแบบงานหัตถศิลป์ผืนเสื่อขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด ชุด เป็นการนำผืนเสื่อมาเป็นภาพจิตรกรรมที่สวยงาม ถ่ายทอดเรื่องราวของประวัติศาสตร์ และความงามกระบวนการทำ เป็นการถ่ายทอดความรู้อีกวิธีหนึ่ง เพื่อให้ผู้ที่ได้รับชมผลงานชุดนี้ได้องค์ความรู้และได้สุนทรียภาพไปพร้อมๆกัน